สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม พรวินครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวโฟมันซื้อมาให้เลยนะ
ไม่ได้บอก ไม่ได้พูดอะไร
วันนี้ได้เมนูอะไรครับผม
ปลาเผาครับผม
ปลาเผานะครับ
ครับ
ปลาเผาตัวใหญ่ๆสองตัวนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณแม่
ก็
ก้อมนะครับ แล้วก็คุณแม่พัดนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนนะครับ เป็น กล้วยให้พ่อใหญ่แล้วก็ เป็นปลานิ่นตัวใหญ่ๆครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม ครับ
อ่า <laughs> ครับ ทีมงานตอนนี้ก็ คือเก่าครับพี่น้องญาติฝนครับ อยู่วัดคือเก่าครับผม
ตำบักพริกกระเทียมให้ก่อน
ก็บรรยากาศเนาะครับเนาะอยู่วัดก็
พริกแห้งตำพริกแห้ง
ก็คือว่านั่นแหละครับ แต่ก็ เรียกบ่ได้ครับเพราะว่า อย่าฝนตกยามขึ้นครับพี่น้อง
แห้งใส่ตัวนี้
ปลาเผาตัวใหญ่ๆครับผม
ตำพริกแห้งตำพริกแห้งกระเทียม
อ้าวเป็นจังไดเนาะ
โอ้สวัสดีคร
คัรับแผนกหยังก็ว่าเลย
บ อันไม่ครับ
ตรงไฟเอาขอบคุณคุณแม่ก้อมคุณแม่พัดหน่อยเด้อ
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
เป็นอาหารที่ อาจจะเป็น มื้อที่ แซ่บที่สุดเนาะ ตั้งแต่เรามาทัวร์นะครับเพราะว่า เมนูนี้
เรียกตรงไหนครับ
สองฤดูกาลเนาะไม่ได้กินเลยเนาะครับไม่ไม่ได้ทานนะครับ
ย่างเลยว่าจาน
ไฟเลยเอายากเลยครับ
ทานดีๆก่อน
นี่เป็นฐานดีๆ
แข็งแรง
คือมาพักแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ให้คนใดคนหนึ่งทำนะครับ คือทีมงานต้องช่วยกัน โอ้เป็นเสียบครับ สุดยอดเลย ปลานิ่นตัวใหญ่ๆครับผม กันเว่าง่ายๆเป็นภาษาแบบบ้านๆกะ เพิ่นให้อิ่มทั้งคนทั้งสร้างอะเนาะน้องบอกเนาะ ครับ แม่ก้อมกับแม่พัดก็ให้อิ่มนะครับทั้งคนทั้งช้างครับ โอ้ตอนนี้เฮ้ยหม้อหุงข้าวเรา สุกแล้วนะครับเหลือแต่ปลา ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ
ไงเด่นเด็ดดิ
เสียดายมันจะเป็นได้ ตัวปลานิลเราจะ เผานะครับ ย่างทำ
จากนี้
เฮ็ดเขาเอิ้นหยังก็ไอ้ เชฟ
นะครับ
เขาเอิ้นหยังเมียงเมียงเมี่ยงครับเมี่ยง
เมียงครับ
เราเราอันนี้ดิใส่เลยครับใส่เสียจังได
เฮ็ดน้ำพริกครับผม
นี่ครับใส่เพิ่นใส่เฮ็ดอุครับเพิ่นวินเพิ่นถนัดแบบนี้ครับ น้องเก่งก็ตำพริกอยู่ครับผม
ครับผม
ปลากระโล่ลงเตานะครับรอย่างครับ
ทางจานนี่เด็ก
อย่า อย่าไปทางดินสเต็ก เอาย่างเลยครับ ใส่จับใส่เลยครับผม
ใส่นะครับ ไหน ได้ไหนก็ใช่ครับ
ใส่ยังไงก็ได้ครับโอ้ยโคตรบอกไหมครับย่างปลาบ่เป็นไหมครับพี่น้อง
โอ้โหอยาก
นั่นแหละครับผม
ตั้งหัวเขาก่อนนะครับเด้อ
โอ้ยปลา ไงก็หีบตัวเนาะ
เรื่องจานจานจาน
กำลังย่างครับ สูงหมดบ่เจ้านาย
จากแล้วมันแดงนี่ครับ
เฮ็ดจังได๋เฮ็ดจังได๋น่ะ เอาลงซะ
เอา
นั่นล่ะโอ้ ก้อนป่องจึงใส่สะเบิดเข่าหลายครับเดี๋ยวมาติดตามตอนตอนสุกแล้วก็มาติดตามตอน
รับประทาน
รับท่านนะครับมา
มาเหนียวให้
มารอติดตามชมนำกันนะครับ
เอาเดี๋ยวด้วย
นี่แหละครับผมหลังจากที่ย่างไป หนึ่งชั่วโมงครับ ต้องได้ตัวเดียวครับผม
ยังไงแห้งครับน้อง
ครับต้องใช้เวลาจังหน่อยครับผม
ใช้เวลาครับ
บ่ฮู้ว่าจะได้กินจักจักตุ่มเนาะครับเนาะจักโมงเนาะ
ยังไงครับ
ตั้งแต่ย่างมากกับชั่วโมงกว่าแล้วครับ ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ก็ต้องรอติดตามตอนสุกนะครับเนาะแต่ว่าคนวินเพิ่นได้ โอ้
จัดไว้ทาครับ
เฮ็ดได้เนาะชิป
จัดหน้าตาครับ
ฮะ
จัดไว้ทาครับ ขาดเขา จัดทา
เฮ็ดจังซี่ได้บ่กินจังซี่ได้บ่
เอาเอาทีเลยครับผมง่ายๆครับผม
อ๋อแบบบุฟเฟ่ต์เลยเนาะ
บุฟเฟ่ครับ
เดี๋ยวคนวินครับ เขาก็จะทำแบบ กินง่ายอยู่ง่ายครับผม
ต้องเฮ็ดยังไงครับเอาแบบสบายเลยครับ
แบบบ้านๆ
แบบบ้านๆเฮาครับผม เอาแบบบ้านๆสไตล์คลาสสิกครับ
นี่ครับการจัดโต๊ะในวันวาเลนไทน์ครับ
นี่แหละครับผมอันความรักของวาเลนไทน์กับผมเป็นที่ครับ
ครับ นี่สิครับ
ครับผม
นี่ ปลายังไม่ทันสุกนะครับ
ไปจัดอันหน้าตาไว้ก่อน
จัดไว้ก่อนนะครับผมปลาคือยังย่างสุกแค่ตัวเดียวนะครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมง กับอีก สิบกว่านาทีเนาะ
ครับ
คอนวิดครับยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับปลานิลของเราเพราะว่าตัวใหญ่นะครับ
ใช้พิเศษครับ
ผมผมก็จะให้ ให้แม่นะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็การจัดโต๊ะของเชฟของเรานะครับ เชฟเป็นเชฟประจำทีมงานนะครับ ปลาสบายของได้หัวหน้า
ไปกลางเลยครับ
ปลาไปกลางเลยบ่
ครับกลางของตัว
โอ้น้องครับเบิ้งครับผม นี่ครับ
ปลากระเช้าไว้ดีนะครับแม่แม่
ครับ
แม่นะเด็ดเอาน้อยเอาเด็ดเอาสีนะครับแม่แม่เด็ดเด็ดเด็ดไป
เอา สุก ครับสุกแล้วเอาเอาลองเอาปลามามาลองเบิ่งก่อน
ครับผม
ครับ อ่า โอ้ผมหอมครับน้ำลายไหล หิวเข่าหิวครับ
เดี๋ยวต้องโอนด้วยครับผม
ครับเหลืออีก ตัวหนึ่งครับหนึ่งตัวนี่ครับ
ตัวครับ
ตัวใหญ่ๆครับผม จะจัดแบบแบบในภัตตาคารแบบ
ครับผมอ่ะอ่ะขั้นหาเท้าผม
คือ ภัตตาคารแบบอีสานบ้านเฮาสิเนาะ
อีสานมันก็ผมตัวนี้อีสานมันก็
ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะให้เจ๊ป่องไปย่างนะครับเพราะว่าเจ๊ป่องเพิ่น ถนัดในการย่าง นี่กำลังสุก ตัวแรกแล้วครับเนาะคนวิน
ครับผมตัวใหญ่แห้งครับผม
ตัวใหญ่แห้งครับเพราะว่าต้องใส่เวลาจังหน่อย
ครับปลาหนังที่ครับ
ปลาแม่น้ำชี อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
ครับ
กันทรวิชัย
กันทรวิชัย
ครับผม
เป็นแม่น้ำชีนะครับสะพานใหญ่เนาะ สะพานใหญ่ครับอ้าววันนี้ โอ้ยกินก้อนเลยบ่ได้ดิ
บ่แล้วครับต้องกินพร้อมกันครับ
กินบอก <laughs>
ตามมาเลยครับ
ทำได้เลยครับเออนี่ครับ
สวยครับ
นี่นะครับแม่ๆครับบรรยากาศก็จะเป็นจังซี่ครับ
เรื่องนี้
โอ้คนวิ่งจัดโต๊ะ แน่นอนดี เขาใช้ทานไรบ่ได้นะน้องปอง
ไปทางหน่อย
มันมาตั้งคู่ครับ
บ่ใช้ทานไรดอยสมัยก่อนสุกดีนะ
ทางไหนครับ ไปทางไหนนี้
นี่ครับ ตัวที่สองของเราก็กำลังจะลงเตานะครับผม ปลานิล เผาเกลือ เขาเรียกก่อนใช่ไหม
อันนี้ลบเกลือ
ปลานิลอบเกลือ
ไม่ได้เจอกับผมน้ำมันเกี่ยวแล้ว
น้ำบ่เด้อเดี๋ยวบ่แล้วบ่เป็นหยังครับอย่างที่เขา
เอาครับ
เดี๋ยวเรามา มารับทานกันนะครับเนาะ เดี๋ยวรอตัวที่สองสุกกันครับเราก็จะได้ กินน้ำกันนะครับเด้อ ครับผมตอนนี้ก็สุก สองตัวแล้วนะครับ โอ้เป็นเสียบเนาะ นี่ครับบรรยากาศ โต๊ะอาหารของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณแม่พัดแล้วก็คุณแม่ก้อมอีกครั้งนะครับผม
เราก็ต้องอะไรกันนะจ๊ะ
โอ้เป็นเสียบเนาะ
คุณไม่หลาย รักของอีกนี้แต่ว่าหลาย
กินข้าวยำขึ้นกับมีแห้งดิท้องทอง โอ้คนเล่นเป็นวัดขนมเสร็จเนาะ
ครับผมขอบคุณครับผมมันได้อีกของอันตัว นะครับแม่แม่ครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับผมแม่ก้อมแม่แม่พันธุ์นะครับผม
ขอบคุณคุณแม่ ครับ
ที่ เป็นคะแนนให้กับพ่อใหญ่แล้วก็
ครับ ทีมงาน
ทีมงานนะครับ
ครับผม
กราบขอบคุณขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผม
ครับ
ความเจ็บจะได้ความไข่ยังมีให้โชคให้หมาน อยู่ดีมีแห้งความ สิ่งบ่ดีกันปัดเป้าไปนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมถึงหัวเรื่องมือแล้ววันที่หนึ่งนะครับเออ
ครับ สาธุครับ เอาน้องปอง โอ้นายแม่พัดกับ แม่ก้อมนะครับ เอาโอ้ยพอเป็นไม่เป็นไรครับขอขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณที่ มีเมตตาต่อทีมงานของเราเนาะ
ครับ
ครับ น้องเก่งครับ
ขอให้ แม่พัดแม่ก้อมร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ เอาใครจะเป็นคนจิ้มชิมก่อน เอาคนปอง
บอกคุยยังไง บอกแม่แม่นี้ว่าเป็น
เอ้ยผมหิว
คือเกาหลีเนี่ยครับ
คือเกาหลี <laughs>
แอนนี่นั่น
อันนี้ผมเล่าเลยครับ ผมมีมือจังหน่อย
เราเอามือเลย เอาเลยเลยชิมก่อนคำคำแรกแบบน้ำจิ้มแบบ
เอามือจังหน่อยครับผม ใส่ผักเลยครับผัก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 เรื่องผักเรื่องผักครับ
โอ้หิวของหมดเลย
อืม
แซ่บเนาะ
โอ้กินเดี๋ยวไปต้องใส่ซอสเลยนะครับเนาะ
คือเกาหลีนะครับ
<laughs>
แต่ก่อนมันอยู่ใส่เกาะ เขาเอเวอเรสต์บ่
งาน
เขาไปเลยครับ ก็ขอบคุณ
เอเวอเรสต์มันอยู่กัน อะไรดี จ้ะ
แม่ๆนะครับ แม่ก้องกับแม่พัดนะครับ ที่สนับสนุนเป็น เป็นค่ากล้วยนะครับนะครับค่าอาหาร ของทีมงานนะครับ ผมก็
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับเนาะจักจะว่าจั่งใดเนาะ
ได้สบายเลยนะครับ
ครับก็
เกรงใจอยู่ครับ
ที่ก็ร่วมเนาะ ครับก็ที่เพิ่นอยู่แต่ว่าก็เพิ่นก็ช่วยมาเราก็
ครับผม เขาเกรงใจนะครับผมบ่กล้าไปนี้ทุกเขานะครับ
ครับ มากินข้าวนำกันนะครับเด
มากิน้ข้าวครับผม
อ ครับผม
แซ่บมากันครับ
ครับผมก็หิวข้าว <laughs> ขออนุญาตนะครับเด้อขอไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะแม่ๆครับ คลิปนี้ผมก็ฝากติดตามนะครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผมก็เมนูก็ขอบคุณแม่พัดกับแม่ก้อมนะครับเด้อ
ผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับไปเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผม ครับ